ไม่รู้สึกตัวจริงเลยเหรอ
ไม่รู้
โอ้ยตั้งหลายที
เปล่าโอ้โหโดนจนตื่น
พี่ไม่ได้เป็นคนทำนี่นะเธอเป็นคนทำ
จะบ้าเหรอฉันจะเป็นคนทำได้ยังไงฉันอยู่ข้างล่าง
เปล่า
ก็พี่หลับอยู่
โอ้ย
อีตอนขยกนะแหมทีแรกก็ไม่กล้าพอทีหลังน่ะใส่ลงบับบับบับ
โอ้โห ปีนเขาลพบุรี
ไปเลยนะ ไปหลังบ้านเลย
ไปหลังบ้านทำไมคอยดูนะเรื่องนี้ฉันไม่ยอมแน่นอนฉันจะไปฟ้องคุณแม่ฉันจะไปฟ้องคุณแม่ฉันไม่
โอ้เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมเอาแล้วโอ้โหเอา
เอานี่ อย่า อะไร
นี่สองครั้งแล้วนะ
อีกแล้ว เอาอีกแล้วอีหมูป่าโอ้โหเอาแล้ว
คุณแม่ครับคุณแม่ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักฮะ
คุณแม่ครับ
เสียทองทั่วผัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครแล้วเอาแล้วคุณน้อยหนาตบซ้ายตบขวา
คุณครับทำอะไรครับ
เจ้าคุณอำนาจ
เป็นไรไหมครับ
โอ้โหเป็นห่วงวาสนาโอ้โห
เป็นไรไหมครับไม่เป็นไรนะครับ
โอ้โหเอาแล้วฮะตอน
เตางอยเหรอคอยอายเตางอยเหรอคอย
คุณแม่ครับ
นี้
อาย
คุณแม่ครับ
เขียดตะปาดขึ้นอึ่งแล้ว
เตางอยเหรอคอยอายเตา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 
โอ้โห อีอึ่งไม่ยอม
เตางอย
อีอึ่งไม่ยอม
เตางอย
เกยเขียดตะปาดโอ้โห
เตางอยเหรอคอยอาย
ท่านผู้ชมที่เคารพรักฮะโอ้โหเอาแล้วโอ้โหตีอึ่งตีอึ่งตีอึ่งโอ้โหตีอึ่ง
อาเชกวาชัว
แล้วก็ยกเขียดขึ้น
เป็นไรไหมครับคุณครับ
โอ้โหท่านผู้ชมที่เคารพรักฮะ
อย่า คุณอย่าทำ
เอาไม่เอาเฮ้ยนั่นคุณอำนาจ
เชื่อ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยพิษแล้วโอ้ยเฮ้ยพิษ เอาแล้วฮะ โอ้โหลากมาเอาเฮ้ยพิษโคน
คุณครับ
คุณไหวไหมเนี่ย
คุณอย่าทำผมครับ ไปเลยครับ
โอ้โห น้อยหนาล้มแล้วลุกยากแล้วชม
เอาซะจนมุม
ไปเลยครับคุณครับ
โอ้โห เอาก้อนหินขว้าง เอาแล้ว ปล่อยให้อีปลาพยูนอยู่ตัวเดียว ไม่ยอมแล้วฮะ เอาตูดขึ้นก่อนไปแล้ว เสียทองทั่วหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร ตัดภาพมาหน้าที่ บ้านของคุณพ่อประสิทธิ์ฮะ ซึ่งมีคุณหญิงได้อยู่ เอาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพรักฮะ มาแล้วฮะ
คุณแม่ คุณแม่ครับ แม่ครับ
เอาแล้ว อีอึงไม่ยอมอีอึงไม่ยอมอีอึง
ไม่เป็นไรครับ
โอ้โห
ระวังไป
เอา เอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
อุ้ย
โอ๊ย อะไรเนี่ย
อุ้ยผิดคนเหรอ
อะไรเนี่ยฮะ เอ
ว่า
เอ้า
สวัสดีค่ะ
แม่ยากับลูกกระไพแม่ยากับลูกกระไพรับเงินเดือนพร้อมกันหรือ
นั่นน่ะ อำนาจนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ได้คือกัน
อะไรมันมาหล่นใส่หัวฉันกี้เนี่ย
ลูกกระไพตีทีบ
ฮะ
ลูกกระไพทีบ
คนไหน
สวัสดีจ้ะคุณแม่ย่า คือ
กองไว้นั่นแหละ
โอ้โห
เมื่อกี้เธอทำอะไรฉัน
ว่าหนาไม่ได้ตั้งใจอะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ลูกสะใภ้กับแม่ยายรุ่นเดียวกันท่านผู้ชม
แม่ยาย แม่ยายแม่มึงนี่ป้อ
แม่ยา
แม่ยาย
เอาก็
โอ้ยห่าลูกสะใภ้
โอ้ยหากิน
วันที่ 9ออกรับเงินเดือนพร้อมกันเนาะ
แม่งไม่เคยมีลูกมีเมียไม่เคยมีครอบครัวเรียกไม่ถูก
มีผมงอกเท่ากันท่านผู้ชม